ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับสาวถ้ำเช่นเคยนะฮะกับไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งนะฮะ,ะวันนี้ทุนสี่ก้เก้ากันเลยนะฮะพร้อมกับกดเบ็ดเท่าไหรด่ดีอ่าเบ็ดละร้อยไปเลยนะฮะคุณผู้ชมอ่าไปคลิปนี้ทำมาผู้ามบันเทิงเท่าน,นั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมไปมารอบนี้จุกจก,กันไปเลยคุณผู้ชมให้จุกใจกันไปเลยนะทุน4 9 9เมาดูกันนะฮะว่าจะได้หรื โอ้โหหน้าใหญ่มาเลยจังหวะนี้มาถึงก็ได้หน้าใหญ่กันเลยนะคะหน้าทองกันเลยหน้าสิบมาแล้วยังไงต่อวายโอ้โหไหลามาเต็มๆแบบนี้ไหลไปสองพันกว่าแตกใหญ่กันตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะคบคุณผู้ชมสุดยอดมากๆไปเขียวลงมาไหมอ่าเขียวไม่ลงนะเออหน้าเจม,มาคุณผู้ชมยังไงสแกตเตอร์ จะมีฟรีเกมหรือเปล่านะลงมาหน่อยเอาไม่มีหน้าวายหน้าเขียวต้องมาแล้วต้องวันี้โอ้โหหน้าเขียวติดกันแบบนี้พันแปดแตกไปแล้วมาต่อไปโอ้โหสองพันกว่ากันเลยนะคะโอ้โหคุณผู้ชมรอบนี้นี่สุดจัดเลยนะคะสาวท้ำยังไงต่อสิเออ น้าคิวไหม่ไมใหม่มาเอาไปต่อหน้าเกมมาจัางหวะนี้ไหลเซไหลเซเอาวิวายมาหน้าเขียวโอ้โหเต็มกระดานอีกแล้วคุณผู้ชมหน้าวายมาอยู่นี้ยังไงหน้าเอมาต่อไหมโอ้โหคุณผู้ชมรู้สึกว่าสาวถา้ำนี้ฮอตฮอตไม่มีเปลี่ยนเลยนะฮะสุกยอนมากๆเลยนะถ้าสาวถา้ำหน้า 10, สิบเต็มเตมโอ้โหไหลไปอีกพันกว่า เวอร์จัดคุณผู้ชมมาเราต้องเพิ่มน้ำหนักไม้กันหน่อยนะเป็น200กันเลยนะฮะไปหน้าโอ้โหหน้าเขียวต่อกันแบบนี้มีวายมาต่อหน้าน้ำ,นำเงิอนอีกโอ้โห,หน้าฟ้ามาโอ้โหพูดไม่ถูกแล้วลิ้นพันแล้วคุณผู้ชมมันไหลลัวมากๆเลยนะฮะแหมฟรีเกมไม่ต้องมาแล้วจังหวะนี้แต่ข้างนอกก็โอเคแล้วนะฮะโอ้โหเซเต็มกระดานอีกแล้ว หน้าเกมาอีกจะมีหน้าเขียวไหมคุณผู้ชมมันแตกเหมือนโอ้โหมัน,โโม,นมันดีมากๆเลยนะแต่ว่ารอบนี้ก็เป็นการเติมรอบที่3แล้วนะสำหรับทุน4 9่9 9, 9นะ4 9 9เก้้โอ้ยอยู่ๆก็ได้เลยสก็อ,อสแคตเรอร์มา4ตัวนะฮะสี่ตัวกันเลยเอามาไหลมาเยอะๆขอนักหนักขอนักหนัก โอ้โหนิคเดียวนะนาฟ้ามาแล้วยังไงมีเคต่อไหมโอ้โหเคมากับเขียวต่อด้วยคุณผู้ชมจังหวะนี้แตกสามทันกันเลยหน้าเขียวคูณ8คูณสิกันเลยนะเมื่อกี้โอ้โหย้อนมากๆทัายิ่งไหลเยอะยิ่งดีนะฮะยิ่งคูณเยอะนะสาวถ้ำเนี่ยคนชอบเล่นเยอะเพราะเวลาฟรีเกมมันมันไหลเยอะนะฮะคุณผู้ชมมันไหลแบบติดกันนะฮะ เอามาสกแกตเตอร์ขอเพิ่มหน่อยขอเพิ่มหน่อยรีเกมในรีเกมได้ไหมเนี่ย,ม,ยมาหน่อยสิมาหน่อยโอ้โหไม่มานะคุณผู้ชมไปยังไงต่อเอานาเคมาแบบนีคูสิบสองกันแล้วทีเดียวเหลืออีกสองครั้งสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมไปครั้งเดียวนาเกม,มาเอามีอะไรมาเชื่อมไหม สุดยอดบอกเลยโอ้โหแตกไม่บรรยาบรรยังกันเลยนะฮะคุณผู้ชมเออมามา,มาต่อยยังไงนาวายแบบนี้สแคตเตอขอหน่อยฟีเจมมาเพิ่มไหมเอามาขอฟีเจมมาเพิ่มหน่อยนาเกม,ม,มา,าอีกมะไหลอีกอย่าหยุดนาเอมาอย่าหยุด อย่าหยุดแค่นี้อย่าหยุดแค่นี้ไมมหลโอ้โหคุณผู้ชมไหลสี่พันสุดยอดมากไปแล้วนะครับมันไหลดีมากเลยนะโอเคมาเราขอเบ็ดแม็กกันเลย400กันเลยนะครับจุกๆไปเลย ไหลต่ออีกเอาหน้าวายใหญ่มาแบบนี้โอ้โหหน้าม่วงคุณผู้ชมหน้าวายโอ้โหคุณผู้ชมเอาแล้วสังหวะนนี้ถอนคุณคืนแบบได้กำไรเยอะเลยนะฮะจั้หวะนี้จากที่ตอนแรกตามมาสามรอบแล้วนะฮะสี่เก้าเดินไปสามรอบแล้วนะ ยังไงต่อนาคิวมาด้วยนาวะออกโูคุณผู้ชมแตกใหญ่โอเคพอเลยนะฮะสุน499 9นะเริ่มต้น499เจบที่50,000นะฮะโอ้โหมันมันพอแล้วฮะคุณผู้ชมเนาะังหว่านี้เราถอนดีกว่านะฮะ โอเคถ้าที่ชอบก็อย่าลืมก, like, ก, share, กไดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์กันนะครับผมก็อย่าลืมดูกลุ่มใต้คอมเมนต์กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ